เอ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าคุณเล่นมันมากเลยอะผมเห็นแล้วแต่ว่ามันจริงแต่ผมรู้สึกว่าแบบผมแบกพวกคุณได้
นี่โอ้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบนะ
ไม่เอาเล่นคือผมว่าอยากเล่นแต่ว่าคือผมอาจจะไม่เก่งผมขอแบบตัวแทนทั้ง3คนแบบช่วยแบกผมได้ป่ะผม
ไม่ได้
ได้
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหรีบจังเลย
คุณยังแบ่งคะแนนให้คนอื่นได้เลยคุณไม่แบ่งผมแค่นี้ทำไมจะไม่ได้ เอาแต่ว่าเดี๋ยวคุณไปดึงสติกเกอร์อะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอลองเล่นหน่อย
เอาละครับตอนนี้ทุกคนก็ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการพาพี่คอปเตอร์ไปล่าเจ้ากอมากาล่ากันเองนะครับก็ต้องมาลุ้น
ล่าเลยเหรอ
ไปล่าสิเราต้องชนะนะฮะก็มาดูกันว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันกันขนาดไหนนะครับผมพร้อมไหมครับพี่
พร้อมสุดๆครับผมเชื่อมั่นใน set item
คุณยังไม่รับ quest แล้วคุณรับ
คือเมื่อกี้ผมศึกษาพวกคุณทุกคนมาแล้ว
ครับผม
คือด้วยความที่แบบว่าพวกคุณอ่ะเป็นเซียน แต่พวกคุณเซียนไม่มากพอ
นี่มันต้องอย่างนี้
เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยวางแผนไว้ในใจของผมแล้วว่าพวกคุณต้องทำห้ามให้ผมตายเพราะว่าผมจะแบกพวกคุณ
นี่โอ้โห
zone zean game เหรอมาเจอเซียนโซนเกมอะไรวะงงไปหมด Begin quest
ครับจังหวะนี้
จังหวะนี้ผมต้องไปแย่ง item กับคนอื่นก่อน
ทานผมหรือเปล่าล่ะคุณทานผมหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยโอ้โหมีอะไรมาวะเนี่ย
เหลือยาอยู่2ขวด
เรียบร้อย
เนี่ยความไวของปีศาจ
ไป
เดี๋ยวนะคุณหยิบยามา3
ด้วย
เหมือนเราจัดผิดกิจกรรมนะเนี่ยไม่ใช่แบกแล้ว
เนี่ย speedrun ของจริงถ้าไม่เก่งก็ยืนเงียบๆดีกว่า
ใครดีใครได้
ไม่มีใครเหลืออะไรไว้ให้เลย
เฮ้ยคุณไปไหนกันน่ะ
ไปเลยครับจังหวะนี้
ไปจังหวะนี้นะครับ
อะไรวะ
เก็บนกกันอย่างต่อเนื่องนะฮะทีมงานพร้อมจริง
ไอ้ตรงนี้มีแมลงเอาแต้มด้วยพี่ขวัญ
ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
ๆพี่คอปเตอร์ก่อน
ขาดแคลนขนาดนั้นเลย
คุณ
ก็อยู่ตรงนู้น
คุณโอ้โหครับคุณ
ได้ครับ
ถือค้อนหมีนี่มันจะเบาหรือเปล่าครับ
ผมจะ
เดี๋ยวคุณดูดีกว่าว่าเพื่อนจะลอยหรือเปล่า
นี่
ไปแบบน่ารัก
ผมจะค่อยๆ
คุณวิ่งหน่อยคุณวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยคุณคอปเตอร์วิ่งหน่อยฮะ
ผมอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมอยู่ไหนในโลกนี้เนี่ย
cursor สีเขียว cursor สีเขียว
อยู่บ่อข้างอยู่บ่อข้าง
นี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วนะครับ
เฮ้ยเนี่ยลาดบอลครับ
จังหวะนี้นะครับผมภารกิจของผมก็คือห้ามตาย ผมปรับเป็นหน้าฟ้าหน้าฟ้า
ถูกต้องนี้
เซียนเว้ย
มีแวว
พี่ตี
ทุกคนทำดีมากทุกคนทำดีมากทุกคนทำดีมาก
ในไม่ที่โอไม่เข้ามาข้างในเลย
เก่งกันมากครับทุกคนครับ
เดี๋ยวเป้าหมายแรกที่คุณไม่ได้เล็งดีไหม
ไม่
ส่วนตัวนะคนนี้ต้องส่วนตัวเลยอ่ะ
โอเค
ผมศึกษาก่อนผมวิ่งแรงหมดแรงหมดเดี๋ยวก่อน
อย่าศึกษานานไปนะอย่าศึกษานานไปนะ
ได้ผมบวกเลยนะผมบวกเลยนะ
ได้เลย
ครับบวกเลยครับ
บวกแล้วจังหวะนี้
โอเค
อะไรวะอะไรวะเนี่ย
โอจะตาย
โดนไปหนึ่งดอกโดนไปหนึ่งดอก
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
กินยา
เฮ้ยพวกคุณบิว heroic กันมาเหรอ
กินยา
ใช่อย่างนั้นแหละ
โอ้ย
สดชื่นนะครับจังหวะนี้
โอ้โหเฮ้ยผมว่ามีคนอาการหนักว่ะ
กดอาหารไม่ได้
ไหวไหม
เฮ้ย
พูดจาไหวไหม
ผมเข้าไปผมก็โดนเขา
มันล้มแล้วเข้ามาตีได้แล้ว
โดนไปแล้วหนึ่งนี่สายผู้บัญชาการใช่ป่ะ
ตีด้วยล้มแล้ว
เลยจังหวะนี้เลยครับตามตำแหน่งตอนนี้
โอ้สวยงามสวยงามโอเค
ไปแล้ว
ไปแล้ว
พวกคุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่หัวมอนครับผม
ว่านะ
คอนนี้เอาไม่ยั้งเลยนะ
ตีมอนเลยครับที่ไม่ยั้ง
เอาเพื่อนนี่แหละฮะ ดูดิเพื่อนหนีตายกันหมดเลย
จริงๆจังหวะนี้คือมันเป็นแท็กติกของผมนะผมวิ่งให้
ยังไงครับ
ให้มอนมันสับสนเห็นป่ะ มันงงอยู่แล้วเนี่ย
ระวัง stamina หมดแล้วยืนเหนื่อยนะครับ
ไม่เกิน10 นาทีไม่
เฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรอ่ะ
ทักทายทักทาย
ผมต่อยอะไรอ่ะ
ต่อยหางมันนะ
ต่อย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 
ดูเขามันเลย
มัน
หลังที่สุด
เขาไม่ใช้ท่าปั่นเลยนะ
อ๋อผมต้องใช้ท่าปั่นใช่ใช่
หัวหน้า
ยอด ระวังระวังโอ้ย
อะไรอ่ะ
แล้ว
ไอเฟรม
โอ้ย
ไอ้หลง
ยาแล้วจังหวะนี้
จังหวะนี้พวกคุณ
ใครอยู่หัวระวังนะ
หัวคุณจะบินนะหัวก่อน
เลยมา
เฮ้ยเลือดไม่จำเป็นต้องเต็มครับผมบอกเลย
โอเค
ผมเดินเนี่ยกินยาแบบเก๊กๆแล้วค่อยวิ่งเข้าไปตอนที่เขาตะโกนใส่เห็นไหมไม่ใช่เล่นๆผมบอกเลย
ขี่ไว้นี่หว่า
ใช่
ผมขี่ไว้
นี่ก็สนุกดิ
เดี๋ยวคุณจะไป
ไหนอ่ะ
พาไปเที่ยวอีก
ที่แคบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน
หลุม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 
นี่ก็สนุกสิ
โชคดีถ้าเราเอามา
ที่แคบ
รู้เลยว่าแต่ละคนมันคิดอะไรกันอยู่เนี่ยคิดไม่ดีทั้งนั้น
กอในหลุมกอในหลุม
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
สวัสดีพี่คอปเตอร์ยังไงยังไง
เอ้ยต่อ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 ยอะไรเอ้ยอยากต่อยหน้าคนครับ
เฮ้ยเอาว่ะ
เก่งปกติเราต้องโฟกัสหัวใช่ป่ะอันนี้หนีหัวหมด
ล้มแล้วล้มแล้วเป็นจังหวะของผมแล้วจังหวะนี้ผมต่อย
เอาละคอนมาอยู่ข้างหลังแล้ว
ปั่นหน่อย
คอนมาอยู่ข้างหลังแล้ว
ผมมาเหรอ
งานได้ไม่ใช่ซื้อแอ
อุ้ยตัวอะไรวิ่งผ่านตัวอะไรวิ่งผ่าน
อุ้ย
ภาคนี้โดน nerf
อ่ะน่ากลัวน่ากลัว
แอคภาคนี้โดน nerf มามันงับไม่ได้อะ
ดาบใหญ่ก็โดนใหญ่เพื่อนบ้างอ่ะ
อันนี้ครับเกมนี้เขาให้เล็งงอนไม่ให้เล็งคนนะครับ
โอ้ยเหมือนโดน damage กันเอง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมองหน้าผมมองหน้าผม
มันเปลี่ยนละ
มองหน้าผม น่ากลัว อ๋ออ๋อเอ้ยตัวอะไรอีกอะ
เอ้ย คนรุ่นไหมอ่ะ
เราต้องไม่กลัว
กลัวที่ไหนเล่าเอ้ย
สู้ครับทุกคน
สะใจที่ผมโดน
สู้ทุกคนนะ
เราเชียร์คนหรือเชียร์คนเนี่ย ยาหมดยังครับพี่คอปเตอร์
อยู่ไหนวะเนี่ย
ยาหมดยัง
ยัง
ยังได้ยังได้ยังได้
เก็บฟองสบู่ได้นะเลือดเพิ่ม
จะได้เลือดเพิ่มใช่ไหม
ทำไมจินมันอยู่นาน
เขาหาจินโอกาสจะได้
เฮ้ยกูอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปกติจินต้องไปแล้วนี่
จินอย่างมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
มันต้อนรับแขกเหรอนี่แน่นี่แน่เฮ้ย
จังหวะนี้ทำไมเหมือน
นี่
นี่เฮ้ย
เทอร์บอล
โอเค
ผมต่อยอะไรอีกแล้วไม่รู้
อุ้ยอุ้ยพี่ตายแล้วตายแล้ว
จินต่อ
แล้วเอา
ไม่ตายไม่ตายตาย
หลบมุมเสาก่อนหลบมุมเสา
จินมันเทอร์บอกกับหมาทั้งนั้น
ผมคอยมองเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะนึงนะ
เดี๋ยวนะอะไรมันล้ม
คุณเอาอะไรมากองกันไว้ตรงนี้เนี่ย
เต็มไปหมดเลย
โอ้โหก็แอมเย็นขนาดนี้ก็มารวมกันหน่อยเถอะ
เพิ่มความอบอุ่น
ปั่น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  มองแล้วมันกลัวผมแล้ว
ที่ตัวครับที่ตัวครับจังหวะเมื่อกี้ หล่อเท่
มองไม่เห็น
ขี่ได้เว้ยขี่ได้เว้ย
มีคนไปขี่แล้ว
ตัวเลย
โอ้ยผมจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน
กินยาเร็วพี่คอปเตอร์กินยา
กินยาก่อนไหม
เฮ้ยอ๋อกินยาก่อนใช่ใช่ใช่
คนนี้เขาเลือดมันร้อนเนาะ
เลือดร้อนเลือดร้อน
เลือดร้อนกว่าเลือดสั้นกว่าเพื่อนเลย
เอางี้เดี๋ยวผมเดินเข้าไปใช่ป่ะ
ยังไงครับเดิน
เข้าไปตัวนี้นะ
เดี๋ยวตัวนู้นที่ล้มอยู่ตัวที่ล้มอยู่
แล้วเดี๋ยวผม
ปั่นเลยปั่นเลย
ตั้งการ์ดไว้
หัวแดงๆนี่ยังไง
สิ่งที่เตรียมมาไม่ได้ใช้ครับลอยอย่างเดียว
ปุ๊บแล้วผมก็ปัง
เป็นจังหวะนี้
ปล่อยเขาดิ
เอามาแล้วเขามาแล้วยังไง
ปล่อยปล่อยปล่อย
พอดี
ได้อยู่ได้อยู่แวว
ต้องซ้อมกันเลย
ล้มอีกแล้วไปปั่นหัว
ไปหัวเลย
ฮะ
เฮ้ยได้เกมแล้วเนี่ยสบายแล้วไอดีนี้ได้เกมเพิ่มแล้ว
ปล่อยนี่เอ้า
ยืนเฉยยืนเฉย
โอเคเรา
โอเค
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ปั่นปั่นปั่น
จับได้แล้วนะ
โอ้โหรอดว่ะ สุดยอดสุดยอด
ลอยอยู่ดี
ไม่ตามสคริปต์ต้องมีคนตายนะครับ
ใช่อ๋อต้องดูด้วยว่ามาใคร
ระหว่างมอนกับเพื่อนเนี่ยไม่รู้ต้องกลัวอะไรก่อน
ผมบอกแล้วว่าจริงๆแล้วผมอ่ะแบกทุกคน
ฝีปากดีนะแต่ฝีมือไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าให้ผมเลือกนะผมว่า เข้าที่ board quest ใช่ไหม แล้วก็กด following collab quest ผมเลือกที่จะ NPC ดีกว่าผู้เล่นดีกว่า
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมทั้ง 3 ทีมนะครับทั้ง 6 คนนะครับผมที่เขาเรียกว่ามา Zone Zean Game Party กันนะครับผมมาเล่น Monster Hunter Rise นะครับ Sunbreak Patch ใหม่ด้วยกันนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก แต่ถ้าพวกคุณอยากบอกว่าต้องการคนแบกอีกนะพวกคุณบอกผมได้นะ น่ากลัว
พร้อมเสมอใช่ไหมฮะ
พร้อมเสมอ พร้อมเสมอผมบอกเลย
ทางนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อม
หมายถึงว่าต้องเตรียมตัวใช่ไหมเลเวลคุณไม่ถึงผมเนี่ยเลเวลผมคุณดูดิ999 เนี่ย Master Rank 785โอเคครับใดๆก็แล้วแต่นะครับผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดแชร์คลิปนะครับผมกดไลค์ไว้ให้พวกเราด้วยนะครับผมเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีแบบว่า zone zean game เกมอะไรอีกมี zone zean game Party แบบไหนอีกนะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะครับใดๆก็ตามขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันบ๊ายบาย